สวัสดีจ้า ton ttp นะจ๊ะ รายการรีวิวหน้าตู้ นี่ตู้ปูข้างหลัง <laughs> แต่ไม่มีปูนะ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ อะไรที่มันเจ๋งๆเนี่ย เราจะมาหยิบรีวิวให้ดูนะครับ ว่ามันเจ๋งหรือมันจะเจื่อนยังไงนะจ๊ะ อ่า ตัวนี้เป็น อ่า เริ่มต้นด้วยเครื่องบินของเล่น อ่า เป็นโมเดลนะจ๊ะ นี่เราได้มา เราได้มา เป็นโมเดลของเครื่องบิน อ่า Fire Engine ใช่ไหมอ่าไม่ใช่สิ Fire Department <laughs> Fire นี่เป็นโมเดลเกี่ยวเรื่องของอ่ารถดับเพลิง นี่มันไม่ใช่รถดับเพลิงธรรมดานะจ๊ะ อ่าไม่ใช่สิต้องพูดผิด มันไม่ใช่เครื่องบินธรรมดานะจ๊ะ มันเป็นเครื่องบินสำหรับขนรถดับเพลิง นี่เปิดข้างในได้นะครับ เปิดมาก็จะเจอกับรถดับเพลิงจิ๋วสี่ลำ <laughs> สี่คัน นี่ครับ คันแรกก็จะเป็น นี่ ไม่รู้รถดับเพลิงอะไร นี่คันแรกนะครับ อ่า คันที่สอง นี่เคลื่อนไหวได้ ก็จะเป็นอ่ารถฉีดใช่ไหม ส่วนคันที่สาม นี่จ้า เป็นรถที่มีบันไดนะครับ ยืดได้หดได้ จิ๋วๆอย่างนี้ ส่วนอันที่สี่ เป็นรถเครนไหมสำหรับใช้คนขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ ซึ่งข้างในเนี้ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ใส่รถเข้าไปอ่าใส่รถเข้าไป แล้วก็สามารถใส่ถ่านข้างในได้อ่าใส่ถ่านได้สามด้วย ใส่ถ่านได้สามก้อนข้างหลังนะครับ แนะนำไม่ใช้ถ่านชาร์จนะ จะได้ไม่เปลือง อืม เวลากดมันลงไปเนี่ย อย่างเนี้ยครับ มันก็จะมีแสง มีเสียง นี่ตรงข้างล่าง ตรงปีก ตรงปีก มันจะมีเสียง ไม่รู้เครื่องบินรุ่นอะไร น่าจะลำใหญ่หน่อย เอ สามแปดศูนย์ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ส่วนข้างในนะครับ ก็จะมีปุ่มกดให้อีกสี่อัน นี่เห็นไหม กดได้นะครับ พอกดมันก็จะมีเสียงที่แตกต่างกันไป อ่า ประมาณไหน ตรงนี้เป็นปุ่ม go นะ พอกดปุ่ม go เนี่ย ไอ้ตรงทางเลื่อนของมันเนี่ย มันก็จะดันขึ้นลาดลงเพื่อให้รถเนี่ย มันไหลออกจากข้างหลังแบบนี้นะครับ อ๋อ นี่ เวลาที่เล่นใช่ไหม หรือว่าเวลาที่เอาไปตั้งโชว์เนี่ย เราก็จะใส่เข้าไปข้างใน อย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยสี่อัน นี่อ่ะปิดข้างล่างก่อน อ่า ใส่เข้าไปสี่อัน นี่ หน้าตามันก็จะประมาณนี้ ใส่ข้างในได้จ้า <laughs> นี่แล้วก็ปิดฝา อ่า กดก็ได้อะไรก็ได้ พอเราเปิดข้างท้ายใช่ป่ะ เปิดข้างท้ายแบบนี้ รถมันก็จะไหลออกมานะครับ ทั้งหมดสี่ลำ กดปุ่มโกด้วยข้างใน ให้ทางมันลาดขึ้น เพื่อให้รถมันไหลออก <laughs> เป็นไง เฟี้ยวปะเออ เฟี้ยวนะ ตัวนี้แม่งเจ๋งดี อืม นะครับ ส่วนในกล่องที่มีมาให้เนี่ย เขาก็จะมีเครื่องบินหนึ่งลำมาให้ แล้วก็มีรถจิ๋วอีกสี่คันนะครับ แล้วก็มีป้ายสัญลักษณ์นะ ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์อ่ารันเวย์ห้ามวิ่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เครื่องบินเนี้ยมันมีหลายแบบ มีเครื่องบินทหาร เครื่องบินพยาบาล เครื่องบิน โอ้อีกเยอะเหมือนกันจำไม่ได้แล้วแต่ที่เราได้มาวันนี้ก็คือเป็นเครื่องบินของอ่ารถดับเพลิงนะจ๊ะเป็นไงเฮ้ยตัวนี้เจ๋งอะเจ๋งมากชอบมากตัวนี้ไว้สำหรับแบบตั้งโชว์ไว้สำหรับเล่นไว้สำหรับอะไรก็ตามนะครับเออเพราะว่า option มันเยอะดีนี่พี่จ้าเฟียวเนาะเฟียวเออที่ชอบคือแบบมันมีรถจิ๋วๆข้างในเนี่ยเออแล้วมันก็แบบเลื่อนได้จริงอ่ะเนี่ยดูดิมีอ่าไขลานได้เวลาแบบเหมือนรถทั่วไปถอยหลังวิ่งได้ด้วย <laughs> เออชอบมากอันนี้ชอบมากอืมนี่ใส่ถ่านเข้าไปนะครับส่วนที่ใครเอ่อโอ้ยร่วงแล้วส่วนถ้าใครอยากได้นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับตรงคอมเมนต์นะจ๊ะก็ลองไปเลือกเอ่อ <laughs> ลองไปเลือกดูว่าอยากได้โมเดลอันไหนนะจ๊ะส่วนวันนี้ชอบมากเจ๋งจริงๆไม่เจื่อนนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายเยี่ยม